นี่ก็คือคลิปที่ท่านรอคอยนะครับทำนายดวงชะตารายวันเกิดนะครับดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีนะครับว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ก็ละเอียดชัดเจนอีกเช่นเดียวกันนะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้kritconfirmด้วยนะฮะพื้นฐานคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะคุณเป็นคนที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะสู้ชีวิตด้วยความเหนื่อยยากคือดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นดวงชะตาที่คนอื่นมักจะพึ่งพิงเพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นะครับคือดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวของการให้กำเนิดความปกปักรักษาช่วยเหลือช่วยดูแลให้ความอบอุ่นแก่ผู้คนและก็สรรพสิ่งหลายๆคนที่ท่านเห็นเติบโตร่ำรวยประสบความสำเร็จเพราะท่านแต่ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นคุณงามความดีของท่านบางคนเนี่ยท่านทำให้จนรวยบางคนท่านทำให้จนเขาประสบความสำเร็จแต่เขาเหล่านั้นเนี่ยมักลืมบุญคุณของคุณทำไมจึงเป็นอย่างนั้นมันเหมือนดวงอาทิตย์ให้กำเนิดโลกด้วยนะเพราะถ้าโลกไม่มีพระอาทิตย์นี่หนาวตายก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตเกิดพืชพันธุ์ต่างๆเกิดธรรมชาติต่างๆแต่สังเกตไหมครับคนเราเนี่ยมักด่าพระอาทิตย์ร้อนก็ด่าหนาวก็ด่าฝนตกแดดออกก็ด่านี่นะครับคือวาสนาของคนวันอาทิตย์คือทำดีกับผู้อื่นนั้นแต่ผู้อื่นนั้นกลับไม่ค่อยมองเห็นคุณงามความดีของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับแต่สิ่งที่เป็นข้อดีของคนที่เกิดวันอาทิตย์คืออะไรคือคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นดวงชะตาที่ไม่มีวันจะตกต่ำไม่มีวันจะตกอับเพราะว่าดวงอาทิตย์นั้นส่องแสงสว่างอยู่เสมอคุณเป็นคนที่คิดจริงทำจริงเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำจริงรักจริงแต่อาจจะมีบางอย่างที่ค่อนข้างจะท้อมากนักคือท้อบ่อยจนเกินไปใครพูดนี้พูดหน่อยก็มีความน้อยอกน้อยใจเป็นคนรักเกียรติชื่อเสียงของตัวเองอีกจุดหนึ่งครับคนวันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับเนื่องจากเป็นดาวธาตุไฟมักจะชอบวิตกกังวลคิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาในช่วงนี้นะฮะคุณจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบอันนี้ค่อนข้างปรากฏชัดนะระมัดระวังจะมีเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าสักหน่อยตรงนี้นะครับพื้นฐานช่วงนี้คุณอาจจะทำตัวดูโทรมไปหน่อยผมแนะนำว่าต้องปรับปรุงนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของความดูสว่างดูเด่นเพราะฉะนั้นครับคุณต้องแต่งหน้าแต่งตาให้ดูสว่างใสใส่เสื้อผ้าสีอย่าไปดำๆควรจะใส่เสื้อผ้าที่ดูสว่างสว่างมีสีสัน colorful จะทำให้ดวงชะตาคุณดีขึ้นนี่เป็นแค่เสริมดวงนะครับและต้องบอกนิดนึงครับในระยะปีหกเจ็ดนั้นคุณจะหาเงินได้มากการเงินการทองที่ค่อนข้างจะดีแต่มันก็มีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องเงินคือมีเหตุที่ต้องเงินออกเยอะแยะมากมายเงินออกจะออกไปจากคนใกล้ตัวคนรอบข้างของคุณคนใกล้ตัวคนรอบข้างนั้นจะมีเหตุต้องใช้เงินค่อนข้างมากจนทำให้คุณอาจจะเบื่อเลยบางทีรู้สึกโดดเดี่ยวเลยนะฮะว่าโอ้โหหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอรายจ่ายมันรออยู่เยอะนะฮะจนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ดีกับตัวเองนะบางคนเบื่ออยากไปนะอยากตายอยากอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะครับดวงชะตาคุณจำไว้คนเกิดวันอาทิตย์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณเองนั้นขอให้ผ่านไปครับอยู่เฉยๆถ้าเครียดก็อยู่เฉยๆดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะครับปัญหาอุปสรรคคุณทั้งหลายจะหมดไปเองมันจะคลี่คลายไปเองและต้องบอกในช่วงนี้นะครับคุณสามารถขอความช่วยเหลือในด้านเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่นั้นใช้การสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเอ่ยปากขอสักนิดสักหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนี้ก็สามารถจะแก้ไขได้ถ้าไม่ต้องกังวลใจนะครับเพียงท่านมีกำไลkritconfirmครับเมื่อท่านใส่แล้วไม่ต้องกลัวดาวร้ายๆไม่ต้องกลัว เรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นดาวเล็งดาวทับดาวใหม่ดีอยู่ตรงไหนไม่ต้องไปแคร์เลยครับมีกำไล kritconfirm ติดข้อมือเท่านั้นสบายใจได้ชิวๆเลยนะครับอะไรอะไรก็ง่ายท่านสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความออกแบบมาอย่างหรูหราเลยใส่แล้วดูดีดวงดีไปในตัวด้วยหนึ่งเดียว kritconfirm ครับชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการขัดแย้งมีปัญหาในเรื่องของการงานกับคู่แข่งหรือกับบริวารคนรอบข้างที่ชอบมาทำตัวเด่นข่มคุณชอบมาบัฟคุณแต่คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะครับชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะเข้ามาถึงจุดปรับเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่งานบ้านหรือชีวิตที่อยู่อาศัยตรงนี้ทำได้เลยนะครับและคุณไม่ต้องกลัวนะครับดวงชะตาคุณจะมีคนให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนแล้วก็เอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งเพราะปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาในเรื่องการเงินหนักๆหรือชีวิตหนักๆเฉียดตรงเฉียดตายเหล่านี้เนี่ยคุณผ่านมาแล้วและคุณรอดมาได้ทุกครั้งเลยนะฮะตรงนี้คุณจำไว้ฮะดวงชะตาคุณตกน้ำไปไหนตกไฟไม่ไหม้ชีวิตของคุณผมแนะนำคุณอย่าไปตั้งความหวังอะไรสูงมากนักเพราะชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนแปลกหวังอะไรแล้วมักไม่ค่อยได้ไอ้ที่ได้นะมันไม่ค่อยหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งถ้าอันไหนอยากได้คิดเอาไว้ครับแต่ไม่ต้องไปคาดหวังมันจะสำเร็จนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับดวงชะตาของคุณนะครับเอาละครับนี่คือการสรุปอย่างโดยรวมชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ